สวัสดีเพื่อนๆกันอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง @ world ในวันนี้เราก็ยังมีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ ที่เกิดขึ้นในวงการเกมและ อีสปอร์ตทั่วโลก มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆเหมือนกับเช่นเคยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ Patiphan ผู้เล่น Valorant จากทีม X10 ของไทยเรา ที่ได้ทำการเปิดตัวอย่างเท่ เล่นเอาคนดูถึงกับร้องว้าว ขนาดเทพ Shroud ต้อง react กับการเปิดตัวดังกล่าวอีกด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาต่อกันด้วยเรื่องราวของนักการเมืองประเทศสเปนวัย 72 ปี ที่ได้ก่อตั้งทีม eSports ของตัวเองด้วย ซึ่งก็สร้างความฮือฮาให้กับ community ของ eSports เป็นอย่างมาก และเราก็ปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวของ Streamer เกม League of Legends ที่โดนทาง Twitch แบนถาวร เนื่องจากทาง Twitch นึกว่าเป็น Streamer อีกคนหนึ่งที่โดนแบนไปก่อนหน้านี้ อะไรมันจะเป็นแบบนี้กันไปได้นะ ทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เรามาชมกันได้ใน @ world ตัวนี้กันเลยครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ 15 แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า 30 รสด้วยกัน แม้แต่ Streamer ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน GN Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับเรื่องราวแรกในวันนี้ มันก็เป็นเรื่องราวที่สร้างเสียงฮือฮาให้กับสังคมเกม Valorant เป็นอย่างมาก เพราะการที่เราได้ไปแข่งขันในเวทีระดับโลกแล้วนั้น มันก็คงเป็นฝันของหลายๆคนที่อยากจะทำมันให้สำเร็จ แต่ถ้าหากทำมันสำเร็จแล้วล่ะ มันก็ควรจะทำบางสิ่งบางอย่าง ให้มันเป็นที่น่าจดจำไปอีกนานถูกไหมล่ะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา ในการแข่งขัน VCT 2021 Stage 2 ซึ่งการแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันที่มีเงินรางวัลรวมกว่า 18 ล้านบาท และการแข่งขันนี้จัดขึ้นที่ประเทศไอซ์แลนด์ โดยมีทีมต่างๆ มากมายเข้าร่วมการแข่งขันดังกล่าว รวมไปถึงทีม X10 จากประเทศไทยเราด้วยนะครับ ที่ได้เป็นตัวแทนโซน SEA เข้าไปแข่งขัน โดยในการแข่งขันเปิดสนามของทีม X10 พวกเขานั้นต้องเจอกับทีมตัวเต็งของการแข่งขัน อย่างทีมไวกิ้งจากประเทศบราซิล ซึ่งจะถือได้ว่าประเทศบราซิลเนี่ยเป็นประเทศที่ส่งออกผู้เล่น และทีม e-sport ในสาย FPS โหดมากๆเลยล่ะครับ ถ้าดูจากในสาย CSGO มาก่อน และแน่นอนว่าในเกม Valorant พวกเขาก็ถือเป็นตัวเต็งด้วยเช่นกันครับ ในทางกลับกันทางทีม X10 ของเราถูกมองว่าเป็น underdog ของการแข่งขัน และถูกมองว่าไม่น่าจะเป็นแชมป์ไปได้ อย่างไรก็ดีเมื่อการแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้น ผู้เล่นทั้งสองทีมจะต้องเดินขึ้นสู่เวทีเพื่อทำการเปิดตัวก่อนการแข่งขัน แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นอะไรที่สร้างเสียงฮือฮาให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก เพราะผู้เล่นไทยอย่าง Patiphan ซึ่งถ้าใครจำกันได้ คือคนที่นินจาเคย donate ให้ โดยเขานั้นก็เป็น pro player เกม Valorant เนี่ยแหละครับ และก็อยู่ในสังกัดทีม X10 ด้วย สิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่จดจำในการเปิดตัวนั้น ก็เพราะว่าเขาทำการกระโดดฝ่าควันบนเวทีออกมาบนพื้นอย่างเฟี้ยวฟ้าว เล่นทำเอาทุกคนถึงกับตะลึงกับความเท่แบบไม่เหมือนใครนี้ จนบนโลกอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นที่ไทยหรือว่าต่างประเทศจะเรียกว่าทั่วโลกก็ได้นะครับ ต่างก็ให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก และมีเหล่าผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียทั้งหลาย ก็ได้ทำการพูดถึงการเปิดตัวดังกล่าว รวมไปถึงมีการทำมีมมากมายอีกด้วย นอกจากนั้นก็ยังมี Streamer ชื่อดังหลายๆคนที่ทำการ react การเปิดตัวดังกล่าว รวมไปถึงเทพ Shroud เองที่ปกติมักจะมามาดนิ่งๆ ยังถึงกับหลุดขำเลยทีเดียวละครับ กับการได้ react การเปิดตัวของ Patiphan แบบนี้
What am I watching? What the
I like that guy. I like this team. Who's this team? Is it Vikings or is that X10? X10 is winning.
นอกจากการเปิดตัวที่ไม่เหมือนใครแล้ว ในระหว่างการแข่งขัน Patiphan ก็ได้เล่นกับตากล้อง ด้วยการแสดงมายากลให้ดูอีกด้วย
It's something that's become just so very prevalent in just about every region. We've started seeing a lot of Viper as well in Korea prior to this event, especially on Icebox. There's so many great set.
For the Vikings on Ascent. So I don't know. I'm really excited about that when we get to it. Of course, we aren't quite there yet. We saw a little bit of magic here, but no. Oh, okay. <laughs> What is this?
Oh, wait, he's revealing how the trick is done.
Oh, he's showing us how the magic works?
Oh my.
No.
The magic circle is going to kick him out. He's going to be banned.
<laughs>
Oh boy.
Look, it's gone. Yeah,
He's
you drop it on the floor.
completely exiled now.
Is that? <laughs>
เรียกได้เลยว่าตำแหน่งจะอยู่ไม่นาน แต่ตำนานการเปิดตัวสุดเฟี้ยวฟ้าวของทีมไทยนั้น จะต้องเป็นที่จดจำไปอีกนานเลยล่ะครับ หลังจากนั้นในการแข่งขันดังกล่าวก็ได้เริ่มต้นขึ้นไปอย่างดุเดือด และทีม X10 ของไทยก็สามารถแสดงฝีมือการเล่นออกมาได้อย่างดีเยี่ยม ถึงแม้ว่าต้องพ่ายแพ้กับทีมบราซิลทั้ง 2 เกมด้วยกัน แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่า ทีมไทยก็สามารถแสดงทักษะได้ดีเลยล่ะครับ เพราะว่าสามารถสู้ได้อย่างสูสี จนในแมตช์หนึ่งมีการ overtime เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ในการแข่งขัน Valorant ทัวร์นี้อีกด้วย และหลังจากจบการแข่งขันดังกล่าวไปนั้น ทางกัปตันของทีม X10 อย่าง Scary ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง Upcomer ซึ่งเป็นสำนักข่าวอีสปอร์ตของอเมริกาเกี่ยวกับการแข่งขันที่ผ่านมา ซึ่งทาง Scary ก็ได้สัมภาษณ์ว่า ทีมฝั่งตรงข้ามนั้นสามารถทำจังหวะจบสกอร์ได้ดีกว่าทำให้ในหลาย ๆ รอบทีมของผมต้องเสียสกอร์ไป และในการแข่งขันระดับนานาชาติครั้งแรกครั้งนี้ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นได้ในอนาคต หลังจากนั้นทางผู้ให้สัมภาษณ์ก็ได้ถามว่า การที่หยุดเกมเนื่องจากมีความผิดพลาดทางเทคนิคนั้น ส่งผลต่อการเล่นหรือไม่ ทางสแกรี่ก็ได้ตอบว่า มีผลในบางรอบ เพราะว่ามีอยู่รอบหนึ่งที่การหยุดเกมนั้น เหลือเวลาเพียงแค่1วินาทีแล้ว ทางทีมบราซิลก็ทำการโถมกลางจนทางเราไม่ทันได้ตั้งตัว โชคดีที่เราเอาชนะมาได้ ซึ่งในส่วนนี้ทางผู้เล่นที่เป็นล่ามให้กับสแกรี่ก็ได้บอกว่าทีมไวกิ้งนั้นไม่มีความเป็นมืออาชีพ อย่างไรก็ดีทีม X10 ของไทยนั้นก็ได้สร้างสีสันให้กับการแข่งขันดังกล่าวด้วย และเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า ผลงานหลังจากนี้ของทีม X10 ในทัวร์ดังกล่าวจะออกมาเป็นอย่างไร แต่เราก็คาดหวังให้ทีม X10 สามารถคว้าแชมป์มาให้ได้นะครับ พวกเราชาว Bangkok Esports คอยเป็นกำลังใจให้อยู่อยู่เสมอ จบข่าวของทีม Valorant ไทยกันไปแล้ว เราก็มาต่อด้วยเรื่องราวต่อมา ที่ขอใช้คำว่าไม่มีใครจะแก่เกินเรียนหรือว่าทำอะไรสักอย่าง สำนวนนี้มันเป็นสำนวนที่พวกเราหลายๆคนมักจะได้ยินเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะว่าในปัจจุบันมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เสมอ รวมไปถึง e-sport ด้วยเช่นกัน ซึ่ง e-sport มันก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้คนรุ่นใหม่หลงใหล และติดตามความเคลื่อนไหวของวงการอยู่เสมอ จนทำให้ผู้ใหญ่หลายๆคนต้องหันกลับมามองว่า e-sport นั้นมันคืออะไรกันแน่ จนในปัจจุบันมันก็กลายเป็นสิ่งที่รับการยอมรับในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก และก็ต้องบอกเลยว่า e-sport นั้นถูกนับว่าเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีการเจริญเติบโตเร็วที่สุดในโลก จนนักธุรกิจหรือนักลงทุนทั้งหลาย ยังต้องยอมหันมาให้ความสนใจลงทุนกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรปเปอร์ชื่อดังอย่าง Drake ที่ได้ลงทุนกับทีม 100 Thieves หรือ Shaq O'Neal ที่ได้ลงทุนกับสังกัด NRG อีกด้วย ล่าสุดนั้นก็ยังลามมาถึงนักการเมืองแล้วนะครับ เพราะในประเทศสเปนก็ได้มีนักการเมืองหญิงวัย 72 ปีด้วยกัน นามว่าซิเลีย วิลาโลบอส ซึ่งเธอเป็นหนึ่งในสมาชิกพรรคประชาชนในประเทศสเปน และต้องบอกเลยว่าประวัติเธอคนนี้นั้นถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่าเธอเคยเป็นถึงผู้ว่าการเมืองมาลากา รวมไปถึงเป็นประธานสภาของประเทศสเปนอีกด้วย เรียกได้ว่าดีกรีนี่สุดยอดเลยล่ะครับ โดยในวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้น ซีเลียก็ได้ประกาศสร้างสังกัด e-sport ของตนเองขึ้นมา ในนามของ Screen Wolf ซึ่งเป็นสังกัดทีม e-sport สัญชาติสเปน และในตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศนะครับว่าจะมีการเข้าร่วมการแข่งขันของเกมใดบ้าง แต่ทางต้นสังกัดก็ได้มีการปล่อยวิดีโอสั้นๆ เพื่อเป็นการโปรโมทสังกัด ซึ่งมันจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
Durante años siempre he estado en el foco. Críticas, burlas, reproches. Toda una vida marcada por un solo momento. Un momento que casi me hizo olvidar lo que me gustaba. Pero ¿sabéis qué? Que se acabó. Se acabó escucharos. Se acabó callarme. Es el momento de dar la cara. Es el momento de jugar.
หลังจากที่ได้ปล่อยวิดีโอดังกล่าวออกมา ก็ได้มีผู้ชมหลายๆคนนั้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก และในตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถรู้ทิศทางของทีมดังกล่าวได้ แต่ครั้งหนึ่งซีเลียก็เคยถูกจับได้ว่าเล่นเกม Candy Crush ในระหว่างการประชุมรัฐสภาของสเปน ซึ่งก็ทำให้เกิดเสียงวิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก ในตอนนี้ทางสังกัด Screen Wolf ก็ได้มีการสร้างเว็บไซต์ของตัวเองอย่างเป็นทางการ รวมไปถึงช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็น Instagram Twitter รวมไปถึง Channel YouTube อีกด้วย อย่างไรก็ดีเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า ทางสังกัด Screen Wolf จะมีการเข้าร่วมการแข่งขันใดบ้าง ไม่แน่นะครับว่าเราอาจจะได้เห็นทีมนี้ไปร่วมการแข่งขัน LEC ของเกม League of Legends หรือการแข่งขันเมเจอร์ใหญ่ๆ ของเกม CSGO ก็ได้ครับ หรือบางทีเราอาจจะได้เห็นผู้เล่นจากไทยได้ไปเข้าสังกัดนี้ก็ได้ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงไหมล่ะครับ จบเรื่องราวจากประเทศสเปนกันไปแล้ว เรามาปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวชวนงงจากแพลตฟอร์ม Twitch ที่ดันไปแบน Streamer เกม League of Legends แบบถาวร เพียงเพราะคิดว่า Streamer ท่านนี้คือคนเดียวกับคนที่เคยถูกแบนไปก่อนหน้านี้ โดยมันก็เป็นเรื่องปกติที่ผู้ใช้งานแพลตฟอร์มการสตรีมทั้งหลาย จะถูกทางผู้ให้บริการแบนถ้าหากผู้ใช้งานเหล่านั้นได้กระทำผิดกฎของแพลตฟอร์ม ซึ่งการแบนนั้นก็จะมีระยะเวลาที่สั้นยาวแตกต่างกันออกไป โดยขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการละเมิดกฎ แต่เรื่องราวสุดมึนนี้เกิดขึ้นในวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดย Streamer นามว่า Blue Light Blue ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่ตัวเองถูกทาง Twitch แบนแบบถาวรแบบหมื่นๆกับทางเว็บไซต์ข่าว eSport อย่าง Dexerto โดยเขาได้บอกเอาไว้ว่าเขาเป็นหนึ่งใน Streamer เกม League of Legends ที่เริ่มหันมาสตรีมในช่วงซีซั่น 10 และตัวละครสุดโปรดของเขาก็คือคาซาดิน แต่ทว่ามันก็มี Streamer ที่มีลักษณะการสตรีมที่คล้ายคลึงกับเขา อย่าง Permaban XD ที่เป็นชาวเยอรมันเหมือนกับเขาสตรีมเกม League of Legends เหมือนกัน และก็ชอบเล่นคาซาดินเหมือนกันอีกด้วย อีกทั้งยังชอบฟังเพลงแนวคันทรีอะไรมันจะตรงกันได้ขนาดนี้บลูยังกล่าวอีกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่หลายๆคนใน channel ของเขาทำมีมบอกว่าตัวของเขาและ Permaban นั้นคือคนคนเดียวกัน แต่อย่างไรก็ดี Permaban นั้นถูกแบนไปแล้วสมชื่อของเขาอย่างถาวร โดยหลังจากนั้นไม่นานบลูก็ถูกแบน channel Twitch แบบถาวรด้วยเหตุผลที่ว่าหลีกเลี่ยงการโดนแบน ซึ่งนั่นก็ทำให้เจ้าตัวงุนงงเป็นอย่างหนัก จนถึงกับต้องถามทาง Twitch support ว่าคุณพี่แบนผมแบบนี้เรื่องอะไรกัน และแล้วทางบลูก็ได้รับคำตอบจากทาง Twitch support หลังจากที่ต้องนั่งรอมานานกว่า 8 เดือนด้วยกัน 8 เดือนเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ 8 นาที โดยทาง Twitch ได้คำตอบว่าตัวของ Blue และ Permaban เป็นคนคนเดียวกัน นั่นจึงทำให้ทาง Twitch จำเป็นต้องแบน channel ของ Blue ทิ้งไป ทางตัวของ Blue เองเมื่อได้คำตอบจากทาง Twitch แบบนี้ เขาก็ได้ทำการยื่นหลักฐานต่างๆ มากมาย ไปให้กับทาง Twitch เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ และยืนยันว่าตัวเขาและ Permaban ไม่ใช่คนคนเดียวกันนะเว้ย และในตอนนี้ทาง Blue ก็ได้มีการสร้าง channel ใหม่ที่มีชื่อว่า X Night Blue แล้ว แต่เจ้าตัวก็บอกว่า channel ดังกล่าวก็อาจจะอยู่ได้อีกไม่นานอีกด้วย ก็ต้องบอกเลยล่ะครับว่าใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องมีหัวร้อน หรือพูดไม่ออกกันเลยล่ะครับ และจากนี้ต่อไปเราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า สิ่งที่ทาง Blue ให้การมานั้นได้รับการปลดแบนจากทาง Twitch หรือไม่ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวของเราเป็นอย่างไรกันบ้างครับ หากเพื่อนๆชอบก็รีบกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งกันไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ก่อนใครนะครับ